เล่าให้ฟังหลังขับสัปดาห์นี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องราวของรถคันนี้ครับ The New MU-X The Next Peak Ultimate ของ Isuzu ติดตามมาชมได้ครับ ท่านผู้ชมครับ นี่คือรถยนต์ Isuzu The New MU-X 3.0 Ddi Ultimate เป็น Isuzu MU-X The Next Peak นะครับ ที่เพิ่งจะเปิดตัวกันไปหมาดๆนี่เอง คันนี้ยังไม่ใช่รุ่นท็อปที่เรียกกันนะครับ ยังไม่ใช่รุ่นขับเคลื่อน 4 ล้อที่เรียกกันว่าเป็นรุ่น RS ของ Isuzu MU-X The Next Peak นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น Ultimate เป็นขับเคลื่อน 2 ล้อหลังเท่านั้นเอง The New MU-X 3.0 Ddi Ultimate คันนี้ก็ใช้เครื่องยนต์ในรหัส 4JJ3 TCX เป็นเครื่องยนต์ดีเซล Common Rail 4 สูบแถวเรียง เพลาลิ้นคู่เหนือฝาสูบ 4 วาล์วต่อสูบ หรือว่าเป็นเครื่อง Double OS Camshaft 16 วาล์ว มีเทอร์โบแปรผันหรือว่า VGS Turbo แล้วก็อินเตอร์คูลเลอร์เข้ามาทำงานร่วมด้วยกันนะครับ เครื่องยนต์บล็อกนี้มาตรฐานไอเสียอยู่ที่ยูโร 5 นะครับ หรือว่ายูโร 5 แล้วก็รองรับน้ำมันดีเซลถึง B20 ทีเดียวนะครับความจุของเครื่องยนต์บล็อกนี้ก็คือ 2,999 ซีซี จะเรียกว่าเป็นเครื่อง 3 ลิตรเต็ม หรือว่า 3,000 ซีซีเต็มก็ว่าได้นะครับ ขาดอยู่แค่ซีซีเดียว มีกำลังสูงสุด 190 แรงม้า เมื่อทำงาน 3,600 รอบต่อนาที แล้วก็แรงบิดอยู่ที่ 450 นิวตันเมตร เมื่อเครื่องยนต์ทำงานตั้งแต่ 1,600 ไปจนถึง 2,600 รอบต่อนาที ถ่ายทอดกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติแบบเดินหน้า 6 จังหวะอัตราทด หรือว่าเกียร์ออโต้ 6 สปีดนั่นเองนะครับ พวงมาลัยที่เป็น Rack and Pinion แล้วก็เป็นที่ใช้ระบบผ่อนแรงด้วยไฟฟ้า หรือว่าเป็น Electric Power Steering นั่นเองนะครับ ช่วงล่างด้านหน้าเป็นอิสระปีกนก 2 ชั้น พร้อมด้วยคอยสปริงเหล็กกันโคลง และก็ช็อคแอบซอร์เบอร์แบบแก๊สนะครับ ช่วงล่างด้านหลังก็เป็นแบบ 5 link พร้อมด้วยเหล็กกันโคลง แล้วก็ช็อคแอบซอร์เบอร์แบบแก๊สนะครับ ระบบเบรกเป็นดิสเบรกทั้ง 4 ล้อ ยางเป็นขนาด 265 ซีรีส์50 ขอบ 20 นิ้ว ถังน้ำมันก็มีความจุ 80 ลิตรครับ น้ำหนักตัวรถเปล่าๆก็ 2 ตัน คือ 2,000 กับ 75 กิโลกรัม อันนี้ก็เป็นคร่าวๆนะครับ มาว่ากันถึงเรื่องการปรับปรุงเปลี่ยนแปลง ที่แผงหน้าปัดนี่ออกแบบมาทันสมัยครับแล้วก็อ่านง่ายสบายตา นะครับแผงหน้าปัดนี่เป็น จอขนาด 7 นิ้ว ส่วนจอตรงกลางนี่ก็เป็นขนาด 9 นิ้ว ส่วนสีภายในนั้นนะครับเป็นจะเรียกว่า two-tone ก็ว่าได้นะครับเขาบอกเป็นสีน้ำตาลแบบ Truffle Brown Black นะครับก็น้ำตาลสลับดำนะฮะแล้วก็มี piano black เงาเงาขึ้นมาเล่นสีเล่นลายแต่ก็ รักษาโทนสีได้ดีครับไม่สะท้อนแสงเข้าไปที่กระจกแต่อย่างใด เบาะคนนั่งปรับด้วยไฟฟ้าสบายครับพวงมาลัยปรับขึ้นลงยืดหดได้ ปรับได้ทุกทิศทางว่ากันตามสรีระของคนขับก็ว่าได้นะครับ เบาะตอน 2 ปรับเอนได้นะครับพนัก ปรับเอนได้ 60-40 เอนได้ เบาะตอน 3 นั่นพับได้ 50-50 เลือกพับเลือกปรับเอนตามวัตถุประสงค์การใช้งานตามสรีระของคนที่นั่งก็แล้วกันว่ากันอย่างนั้นนะครับ ช่องแอร์ตามสไตล์ Isuzu ครับเย็นจนหนาวแล้วก็เป็นแอร์แบบแยกส่วน ที่เรียกกันว่า2โซนนะครับ two zone ก็คือซ้ายขวา ปรับอุณหภูมิกันเอาเองนะฮะกันเกียร์อัตโนมัติ แล้วก็มีเบรกมือไฟฟ้านะครับเบรกมือไฟฟ้าเดี๋ยวนี้ก็นิยมกันมากขึ้น ส่วนเรื่องของ ระบบที่รถสมัยนี้มีต่างๆก็ยังมีครบครับไม่ว่าจะเป็น ระบบการเชื่อมต่อกับ Android Auto Apple CarPlay ช่องชาร์จต่างๆเป็น Type C นะครับ ช่องวาง แก้วน้ำขวดน้ำนะฮะ ปุ่มปรับสำหรับ เลือกระบบการขับขี่เพราะว่ารถคันนี้มีระบบช่วยเยอะแยะครับ ADAS ทั้งทีนะครับมากันเต็มเหนียวละถ้า ADAS นะครับ มี Adaptive Cruise Control ที่เป็น Adaptive Cruise Control แบบ Stop and Go แล้วก็รักษาระยะห่างคันหน้ารักษาทิศทางกับรถคันหน้าเอาไว้ด้วยนะครับ มี traction มีเรื่องของการช่วยเบรกขณะถอยหลัง นะครับการเตือนเมื่อออกนอกเลนมีครบถ้วนเท่าที่รถสมัยใหม่ที่มีเพราะว่าระบบ ADAS ของ Isuzu Mu-X The Next Peak คันนี้เนี่ย เขาปรับปรุงใหม่กล้องหน้าคู่เรดาร์2ตัวคือ2จุดนะครับแล้วก็เซ็นเซอร์8จุดเพราะนั้นมันก็อ่านและสั่งการได้เยอะนะฮะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทำให้ ขับง่ายขึ้นครับมี Lane Keep Assist นะครับ มีระบบเตือนระบบช่วยต่างๆครบถ้วนทีเดียวนะฮะ อย่างที่บอกครับอย่าง เรื่องของ Adaptive Cruise Control นั่นก็เป็น Full Speed Range Adaptive Cruise Control นะฮะเครื่องยนต์3ลิตรตัวนี้เนี่ย ดีทีเดียวครับ เงียบนิ่งนะครับแล้วก็ สนองตอบทันอกทันใจ แล้วผมชอบมากเวลากดคันเร่งลงไปเนี่ย เสียงเครื่องมันหืดขึ้นมาได้ความรู้สึกดี แล้วก็มันมีความรู้สึก แบบหลังติดเบาะหน่อยๆมันไม่นิ่งสักทีเดียวคือมันให้อารมณ์ได้ดีนะครับเนี่ยผมกดไปปุ๊บขับได้อารมณ์สนุกสนานระบบช่วงล่าง นุ่มดีครับ ตัวขับ2ล้อตัวนี้ตัว Ultimate นี่ต้องบอกว่าปรับช่วงล่างมาได้นุ่มนั่งสบายๆพวงมาลัยก็ให้น้ำหนักที่ดีครับแล้วก็แม่นครับคมทีเดียว ขยับทางไหนไปทางนั้นตรงตามทิศทางที่ต้องการเอาละครับตอนนี้ผมก็จะขับไปเรื่อยๆก่อนแล้วกันเผื่อว่าจะมีอะไรจะเสริมก็เดี๋ยวค่อยมาคุยกันต่อครับ Isuzu The New MU-X The Next Peak คันนี้นะครับเป็นรุ่น Ultimate ขับเคลื่อน2ล้อ ราคาค่าตัวที่เขาตั้งไว้คือ 1,589,000 บาท เป็นตัวที่ขับเคลื่อนแค่2ล้อหลังนะครับไม่ใช่ว่าตัวท็อป ความเปลี่ยนแปลงนั้นมีเยอะครับจะเห็นได้ว่าตรงกระจังหน้านี่เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง รูปแบบของกระจังหน้ารูปแบบของกริลที่เรียกกันเนี่ย เปลี่ยนไปอย่างพลิกโฉมไปเลยนะครับ ฝากระโปรงออกแบบใหม่ครับจะเห็นว่ามีการยกเส้นยกสายขึ้นมาคู่กลางแล้วก็สาดปาดออกมาด้านข้างนี่ทำให้ดูเหมือนกับรถบานออกมามากขึ้น กันชนหน้าเปลี่ยนแปลงใหม่จากรุ่นเดิมไปเยอะไฟหน้าเป็น bi-beam LED นะครับ รูปโฉมของไฟนั้นเปลี่ยนรูปทรงไปมากทีเดียวนะครับแล้วก็ในส่วนของ ราวหลังคาเรียกอย่างนี้แล้วกันนะครับ roof rack นะครับก็เป็น gloss black ก็เปลี่ยนไปเยอะ ด้านหลังไม่ว่าจะเป็นฝาท้ายกันชนท้ายทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไปหมดนะครับเป็นรถที่อเนกประสงค์จริงๆใช้งานในเมืองก็ได้ใช้งานในถิ่นธุรกันดารก็ได้อยู่ที่ว่าเลือกจะใช้อย่างไรโดยเฉพาะยิ่งของ Isuzu เขามีเครื่องยนต์ให้เลือก 1.9 หรือ 3.0 พูดง่ายๆคือเครื่อง 1,900 หรือเครื่อง 3,000 ว่างั้นเถอะนะครับ เลือกได้ตามรูปแบบลักษณะการใช้งานจะเลือกขับเคลื่อน2ล้อไปเอาตัวขับเคลื่อน4ล้อที่เป็น RS ก็ได้ ตัวนั้นเนี่ยถ้าวันไหนผมได้ขับแล้วจะมาเล่าให้ฟังเพียงแต่ว่าจะสรุปว่าวันนี้ขับตัวนี้มา นุ่มนวล อัตราเร่งดี การเก็บเสียงดีขับสนุกทีเดียวครับ